สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับใจซังพารวยอีกเช่นเคยค่ะทุกท่าน วันนี้นะคะใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางหุ้นฮั่งเส็งเช้าบ่ายนะคะทุกคนวันที่ 4 ตุลาคม 2567 นะคะพี่น้องวันศุกร์นะคะทุกคน ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ FC ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมานี้นะคะ เป็นการเจาะเด่นวิ่งลูดพี่น้อง แยกรอบเช้าและรอบบ่ายนะคะทุกท่าน แต่ว่าถ้า FC ไม่ชอบเลยตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้ก็ให้พิจารณาเลขเด่นประจำวันได้นะคะทุกคน ที่ท้ายคลิปเนาะค่ะ เลขเด่นประจำวันก็มีเข้ามีหลุดนะคะ แต่ว่า ทุกท่านจะสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันนะคะทุกคน ทุกคนค่ะใจจะพาทุกคนไปดูวันที่ 3 ว่าเข้าหรือหลุดนะคะ ทุกคนเราค่อยมาต่อวันที่ 4 นะคะ ถ้าท่านชอบท่านก็ตามได้ ท่านไม่ชอบก็ผ่านเนาะพี่น้อง มาดูกันค่ะ วันที่ 3จะให้เด่น 8 และ 7 นะคะ รอบเช้ามา 3 8 3 1 8 5 5 เด่นมา 8 เข้าคู่ 8 1 1 8 เนาะค่ะพี่น้องค่ะ วันนี้คู่ตัวเด่นไม่มานะคะ ทุกคนมาเบิ้ล55 เบิ้ลประจำวันนะคะ ทุกคนบางคนก็น่าจะได้นะคะ รอบบ่ายจะให้ 7 และ 6 หลุดพี่น้องมา 3 5 1 2 2 หลุดพี่น้องรอบบ่ายหลุดหมดเลย ขอโทษขอไปเป็นอย่างสูงนะคะ เลขเด่นประจำวันรอบบ่ายมา 5 เนาะค่ะ ทุกคนวันนี้เลข 0 หลุด ไปต่อลุ้นต่อค่ะทุกคนวันที่ 4 นะคะ ท่านชอบท่านตามนะคะ ทุกคนท่านไม่ชอบท่านผ่านได้เลยนะคะ สถิติมิเข่ามิหลุดทุกเมื่อพี่น้องสำหรับวันที่ 4 นะคะ จากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้รอบเช้าจะได้อยู่ที่ 2 และ 1 เรามาดูความน่าจะเป็นนะคะ 2 ค่ะ 2 2 2 3 2 6 2 8 2 5 2 7 1 2 1 3 1 6 1 1 1 8 1 5 ค่ะทุกคน เด่นรอบบ่ายอยู่ที่ 3 และ 2 ค่ะ 3 1 3 6 3 5 3 2 3 7 3 8 ค่ะทุกคน เด่นรอบบ่าย 2 นะคะ 2 2 2 1 2 6 25 27 28ค่ะพี่น้องประมาณนี้นะคะทุกคนมาดูคู่ตัวเด่นกันค่ะ2 1 3 2วันนี้เลข2เบิ้ลค่ะทุกคนถ้าท่านชอบเบิ้ล22ก็ตามได้นะคะไม่ชอบเลขเบิ้ล22ก็ รอดูเลขเบิ้ลประจำวันนะคะทุกคน มาดูค่ะ2 2 2 3 1 2 1 3 3กับ2รอบบ่าย3 1 3 2 2 2 2 1นะคะ นี่ก็คือคู่ตัวเด่นระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่ายนะคะทุกท่านค่ะสามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่าย FC ท่านไหนชอบคู่ไหนท่านอย่าลืม ไปกลับด้วยนะคะทุกคนเลขเด่นประจำวันศุกร์อยู่ที่เลข6และเลข1ค่ะเบิ้ลประจำวันคือ66กับ11 6กับ1นี้ท่านสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันค่ะทุกคนมาดูกันค่ะ เด่นรอบเช้าอยู่ที่2และ1เด่นประจำวันอยู่ที่6และ1เป็น26 21วันนี้ติดคู่ตัวเด่นอยู่นะคะทุกคน1ค่ะ16 11ติดเลขเด่นประจำวันเลขเบิ้ลประจำวัน3กับ2รอบบ่ายและ6กับ1เป็น36 31ติดคู่ตัวเด่น31 13 2ค่ะทุกท่านค่ะ26 21ติดคู่ตัวเด่น21 12ประมาณนี้ค่ะพี่น้องมากก็ให้ตามได้ค่ะพี่น้องขาบ่มักกับพานหรือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ ค่ะทุกท่านค่ะสำหรับคู่ที่ใจจับให้นี้เป็นการจับคู่ระหว่างเด่นรอบเช้าเด่นรอบบ่ายสถิติงวดล่าสุดแล้วก็คู่กับเลขเด่นประจำวันนะคะทุกท่าน มีเข่ามีหลุดทุกมือเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ผู้ใดบ่มักคู่ที่ใจจับให้ก็สามารถจับคู่ใหม่ได้เลยตามความชอบนะคะทุกท่าน ค่ะสำหรับแนวทางหุ้นฮั่งเส็งนะคะวันที่4ตุลาคม 2567 ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์ค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะโชคๆมันๆสุขูสุขคนพี่น้อง สวัสดีค่ะ